มาครับเจ้านี้พบกับครัวหลวงกุ๊กอีกแล้วครับผมกับเมนู ผัดหมูใส่กะปิ
หมูครบสุกมันต้องใส่หมดเลย
ใส่หอมใหญ่ใส่พริกหยวก ใส่สะตอครับผม
มาครับมาครับ
เมนูเด็ดแล้วครับ
หมูผัดพริกแกงเราวันนี้
เคยใส่โกง
ทำไมกัน ขอบคุณ มาครับมาครับมือนี้พบกับเมนู หมูผัดเคยใส่สะตอครับผม รวนหมูให้แก่ๆสุกก่อนนะครับผม รวนไปก่อนเลย ใส่กะปิ เอ่อตำพริกสดรวมกะปิใส่ไปเลยครับผม เดี๋ยวกระเทียมกันนะครับ ลึก ครับ ใส่หอมใหญ่พริกหยวกไปกับผม ก็ตามด้วยสะตอ แล้วก็รวนให้เข้ากันเลยครับผมฟินแน่นอนครับผมมือนี้ แล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงเลยเครื่องปรุงก็ใส่ตามชอบเลยนะครับ น้ำตาลนิดหน่อย รสดี ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว แล้วก็รวนให้เข้ากันเลยครับผม